สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องป้าเล็ก Channel เอฟ ซี น้องไรอันที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกัน ยี่สิบเก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ หยิบโพสต์จากไรอัลกาจบัณฑิตมาอัปเดตให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับชมกันนะคะ ต้อนรับเช้าวันใหม่ด้วยความสดใสกันนะครับ วันนี้พบกันที่ระยอง ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ แฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิต ก็เป็นโพสต์จากน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับ ชาวจังหวัดระยองนะคะ บ้านค่ายระยองนะคะ วันนี้อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องไรอันนะคะ งานเริ่มนะคะ น้องไรอันขึ้นเวทีเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ ณ ลานกลางทุ่ง หนองตะพาน อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ